สวัสดีครับ ผมพัชระพรหมจันทร์จากบริษัท Sodick เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Sodick ในงาน METALEX สองพันยี่สิบสอง ในงานนี้เราได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ และสินค้าของเรามาโชว์ในงาน เราไปชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับเครื่องจักรเครื่องแรกของ Sodick ที่นำมาแสดงนะครับ เป็นเครื่องจักรรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ เป็นเครื่อง ไวร์คัท รุ่น VN สี่ร้อย คิว นะครับ ซึ่งมาแทนในรุ่นเก่าที่เป็น วี แอล สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นระบบจ่ายไฟรุ่นใหม่ครับ ซึ่งสามารถจะตัดงานได้เร็วขึ้นกว่ารุ่นเดิมครับผม เครื่องที่สองที่ Sodick นำมาแสดงก็จะเป็นเครื่องไวร์คัท รุ่น AL สี่ร้อย จี นะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษเรื่องของ การ หมุนลวดขณะตัดงานนะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง Sodick นะครับ ตัวนี้จะสามารถทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำเรื่องของผิวได้ดีขึ้น แล้วก็ยังสามารถลดการใช้ลวดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องที่สามนะครับก็จะเป็นเครื่อง Edm ของ Sodick นะครับ ก็จะเป็นรุ่น เอ แอล หกสิบ จี นะครับ ซึ่ง ในงานเรานำมาแสดงพร้อมกับ เอส อาร์ ซี แปดสิบ นะครับ ซึ่งเป็นระบบการเปลี่ยน tool อัตโนมัติของทาง Sodick เองนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถทำให้การการทำงานได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่ ต้องการเปลี่ยน tool เยอะๆนะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์กับผู้ใช้งานได้อย่างมากครับ เครื่องถัดมานะครับก็จะเป็นเครื่อง Ultra High Speed Machining Center ของทาง Sodick นะครับในรุ่น ยู เอช สี่สามศูนย์ แอล นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษในการเคลื่อนที่ ทั้ง สาม แกน X Y และ Z จะเป็น Linear Motor ทั้ง สาม แกนนะครับแล้วก็ความเร็วรอบในหัวหมุนเนี่ยทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน รอบ แล้วก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่ของทาง Sodick นะครับสามารถทำงานที่ละเอียดมากๆได้นะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากเลยครับ สำหรับเครื่องสุดท้ายที่นำมาโชว์ในงาน METALEX สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเครื่องฉีดพลาสติกของ Sodick ที่มีชื่อรุ่นตัว GL สามสิบ เอ นะครับ ตัว เครื่องฉีดพลาสติกของ Sodick ก็จะมีความพิเศษเรื่องของลิขสิทธิ์เฉพาะของทางเราก็จะเรียกว่า บี แอล นะครับ ซึ่งมีการแยกระหว่างสกรูแล้วก็ plunger ออกจากกัน ซึ่งจะสามารถทำงานได้อย่างเสถียร แล้วก็ pressure ที่ฉีดออกมาในแต่ละช็อตเนี่ยมีความเสถียรสูงครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชม Sodick ได้ที่บูธนะครับ บี ไอ สองเก้า นะครับ ฮหนึ่งร้อยสอง นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนยินดีให้คำแนะนำบริการทุกท่านครับผม